คู่รักหนุ่มสาว ควงเที่ยวเขาใหญ่ทำชาวเน็ตทัก เรียกว่าเวลาว่างตรงกันสักทีนะคะสำหรับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ก็ควงแขนแฟนหนุ่มนายณภัทรไปเติมความหวานด้วยการแพ็คกระเป๋าไปสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ต่างจังหวัดท่ามกลางธรรมชาติที่รายล้อมดูแล้วโรแมนติกสุดๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุดสาวเฟิร์นก็ได้โพสต์ภาพขณะโพสท่าชิลๆอยู่ริมถนนโดยมีตากล้องส่วนตัวที่เธอถึงกับแท็กชื่อไว้ตรงกลางหัวใจ ก็คือหนุ่มนายนั่นเอง นอกจากความหวานที่ถูกโฟกัสในข่าวแล้วหลายคนยังเข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยว่าสาวเฟิร์นเหมือนกำลังถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่มากๆ เพราะทั้งชุดและองค์ประกอบโดยรวมนั้นทำให้แฟนๆต่างยิ้มตามเป็นแถวเลยล่ะค่ะ อีกทั้งวันหยุดก่อนหน้าห่างหายความหวานไปพักหนึ่ง เพราะว่าต่างฝ่ายต่างทำงานพอมีเวลาวันหยุดได้ออกไปเที่ยวด้วยกัน ก็จัดโมเมนต์หวานแบบถี่ๆให้แฟนคลับ ได้ฟินกันไปแบบจุกๆ ทั้งโพสต์สตอรี่นั่งซบไหล่และภาพคู่ที่มาแบบเบลอๆแต่คนในภาพนั้นชัดเจนมาก เท่านั้นยังไม่พอ สาวเฟิร์นยังออกมาไลฟ์ผ่าน IG Story คู่กับหวานใจตามสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนๆ และที่ทำเอากรี๊ดลั่นไปตามๆก็คือใบเฟิร์นหลุดเรียกนายว่าที่รัก แถมงานนี้ยังออกอาการเขินแรงแบบสุดอีกด้วยทางด้านนายนั้น ก็ไม่เบานะโพสต์รูปคู่แฟนสาวสุดน่ารัก พร้อมแคปชั่นภาษาอังกฤษที่มีความหมายว่า ต้นไม้ที่ปลิวตามสายลมและแสงแดดค่ะ ผลัดกันหยอดผลัดกันจีบดีจังเลยนะคู่เนี้ย